เฮ้ย รสชาติดีเลยอะ แต่ร้อนโคตรกินแล้วร้อนคอวูบเลย
วีค่อยๆกิน เดี๋ยวก็เมา
กินเหล้าก็ต้องกินให้มันเมาเหรอกาย จะได้หายเครียด อ่ะ กูยกให้มึงทั้งโหลเลยหวานๆส่วนกู ต้องการอะไรขมๆวะ
โอ้โห
เฮ้ยเบาๆดิ มึงกินเร็วขนาดเนี้ยได้แดกข้าวมาปะเนี่ย
เออ ตองค่อยๆกินเดี๋ยวก็อ้วก
มึงสองคนไม่ต้องพูดมากเลย มึงมาแดกเป็นเพื่อนกู
อืม
กิน
เออเอามา
มึงด้วยไอ้กายแก้วเดียวไม่เป็นไรหรอก
โอ้
มึงด้วยไอ้วี
อืม โคตรแรงเลยอะ
มันต้องอย่างนี้ ให้รสชาติของเหล้า มันขมกว่าชีวิตดิวะ
ใจเย็นไอ้ตอง ไปเครียดเรื่องอะไรมา